คุยเรื่องงานกับหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงาน สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่การเรียนภาษาสวีเดนเบื้องต้นกับโค้ชลิน คลิปนี้ขอมาจัดไป เป็นคำขอจากเพื่อนๆทางบ้าน อยากจะได้ประโยคสนทนา ไว้คุยกับหัวหน้าที่ทำงาน โค้ชลินก็เลยจัดมาให้เลยนะคะ เป็นตัวอย่างประโยค มีทั้งประโยคคำถามพร้อมตัวอย่างคำตอบ และประโยคบอกเล่าที่เพื่อนๆสามารถฝึกและนำไปใช้พูดคุยในที่ทำงาน หรือจะพูดคุยถามตอบสนทนาที่ไม่ใช่เรื่องงานก็สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปฟังไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Hur går det för dig? Hur går det för dig? คุณเป็นยังไงบ้าง คำถามนี้ตอบได้กว้างนะคะ จะถามถึงเรื่องงานก็ได้ เรื่องชีวิต เรื่องทั่วไป ใช้คำถามนี้ได้หมดนะคะ คุณเป็นยังไงบ้าง Hur går det för dig? มาดูตัวอย่างคำตอบค่ะ ถ้าเราจะตอบเรื่องงานนะคะ ถ้าจะตอบว่ามันเป็นไปด้วยดี มันลื่นไหลไปได้ด้วยดี ในภาษาสวีเดนเราก็สามารถพูดได้ว่า Det flyter på bra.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  มันลื่นไหลไปได้ด้วยดี มันเป็นไปด้วยดีนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะถามว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง มีตัวอย่างวิธีการถามมาให้2ประโยคนะคะ ประโยคแรกเราสามารถถามได้แบบนี้ Hur ser dagen ut? Hur ser dagen ut? Hur ser dagen ut? วันนี้จะทำอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ หรืออีกประโยคนึงค่ะที่เราสามารถใช้ถามคำถามเดียวกันได้นะคะ นั่นก็คือวันนี้จะทำอะไรกันบ้าง หรือวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง Vad ska vi göra idag? Vad ska vi göra idag? วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง สมมุติว่าเราจะตอบว่า วันนี้เราจะมีประชุม เราก็สามารถตอบเป็นประโยคภาษาสวีเดนได้ว่า Det är möte idag. Det är möte idag. มันจะมีประชุมวันนี้นั่นเอง หรือถ้าเราจะบอกว่าวันนี้เราจะทำความสะอาดใหญ่ เราก็สามารถพูดเป็นภาษาสวีเดนได้ว่า Vi ska storstäda. Vi ska storstäda. เราจะทำความสะอาดใหญ่ ถ้าเราจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า Har det hänt något? Har det hänt något? เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ตัวอย่างคำตอบ เช่น ถ้าเราจะบอกว่า ฉันทำตัวเองเจ็บ Jag har gjort illa mig. Jag har gjort illa mig. ฉันทำตัวเองเจ็บ ฉันทำตัวเองเจ็บในที่นี้ก็อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะทำให้ตัวเราต้องเจ็บบาดเจ็บในที่ทำงานนะคะ ถ้าเราจะถามว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม Kommer det att bli någon förändring? Kommer det att bli någon förändring? มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ตัวอย่างคำตอบ Ja, vi ska ändra schema. Ja, vi ska ändra schema. ใช่ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงตาราง คุณต้องการให้ฉันทำอะไรสักอย่างไหม Vill du att jag ska göra någonting? Vill du att jag ska göra någonting? คุณต้องการให้ฉันทำอะไรสักอย่างไหม Nej, du har mycket att göra redan. Du har mycket att göra redan. ไม่ คุณมีอะไรทำเยอะอยู่แล้ว หรือไม่ คุณมีงานทำเยอะอยู่แล้วนั่นเองค่ะ จะมีการลดพนักงานไหม Kommer det att bli någon neddragning? Kommer det att bli någon neddragning? จะมีการลดพนักงานไหม Det kan bli. Det kan bli. มันอาจจะเป็นไปได้ คุณจะปรับเปลี่ยนตารางของฉันไหม Ska du ändra mitt schema? Ska du ändra mitt schema? คุณจะเปลี่ยนตารางฉันไหม ก็คือคุณจะปรับเปลี่ยนตารางฉันไหม Ja, efter semestern. Efter semestern. ค่ะ หรือใช่ หลังจากพักร้อนแล้ว ก็คือจะมีการเปลี่ยนตารางหลังจากพักร้อนแล้วนั่นเอง เราจะมีประชุมเมื่อไหร่ När ska vi ha möte? När ska vi ha möte? เมื่อไหร่เราจะมีประชุม I eftermiddag. I eftermiddag. บ่ายนี้ หรือตอนบ่ายนี้ หรือช่วงบ่ายนี้ เราจะคุยเรื่องอะไรกัน Vad ska vi prata om? Vad ska vi prata om? เราจะคุยเรื่องอะไรกัน Vi ska prata om arbetsschema. Vi ska prata om arbetsschema. เราจะคุยเรื่องตารางงาน หรือเราจะคุยเกี่ยวกับตารางงาน ประชุมเกี่ยวกับอะไร หรือประชุมเรื่องอะไร Vad handlar mötet om? Vad handlar mötet om? ประชุมเรื่องอะไร หรือประชุมเกี่ยวกับอะไร Mötet handlar om arbetstider. Mötet handlar om arbetstider. การประชุมเกี่ยวกับเวลาทำงาน พักร้อนเริ่มเมื่อไหร่ När börjar semestern? När börjar semestern? พักร้อนเริ่มเมื่อไหร่ I juni. I juni. เดือนมิถุนา วันนี้คุณเลิกกี่โมง När slutar du idag? När slutar du idag? วันนี้คุณเลิกกี่โมง Klockan två. Klockan två. 2 โมงก็คือบ่ายสองนั่นเอง วันนี้ฉันไม่ทานมื้อเที่ยง Jag skippar lunch idag. Jag skippar lunch idag. วันนี้ฉันไม่ทานมื้อเที่ยง ฉันเลิกเร็ววันนี้ Jag slutar tidigt idag. Jag slutar tidigt idag. วันนี้ฉันเลิกเร็ว หรือฉันเลิกเร็ววันนี้ วันนี้งานเยอะมาก Det är mycket att göra idag. Det är mycket att göra idag. วันนี้งานเยอะมาก ฉันทำไม่ทัน Jag hinner inte. Jag hinner inte. ฉันทำไม่ทัน หรือฉันไม่ทัน พรุ่งนี้ฉันค่อยมาทำต่อ Jag fortsätter imorgon. Jag fortsätter imorgon. ฉันต่อพรุ่งนี้ หรือพรุ่งนี้ฉันมาทำต่อ ประโยคสุดท้ายค่ะ ฉันทำงานเสร็จแล้ว Jag har jobbat färdigt. Jag har jobbat färdigt. ฉันทำงานเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ประโยคไว้ใช้คุยในที่ทำงาน คุยกับเพื่อนร่วมงาน คุยกับหัวหน้าที่ทำงาน ยังไงก็ลองนำไปฝึก ลองนำไปใช้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคยในการฝึกในการเรียนภาษาสวีเดน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ